สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชวัลลักษณ์ สายจำปา รหัสนิสิต 66010517583 วันนี้จะมานำเสนอภูมิปัญญาและนวัตกรรมผ้าทออีสานค่ะ ลักษณะและรูปแบบผ้าทอในประเทศไทย ประเภทของผ้าแบ่งได้สองประเภท 1. วัตถุดิบในการทอผ้า และ 2. กรรมวิธีในการทอผ้าคือ 1. ผ้าทอที่แบ่งตามวัตถุดิบที่ใช้ได้แก่ ฝ้ายและไหม ฝ้ายเป็นพืชเศรษฐกิจที่ปลูกทั่วไปในทุกภาคของประเทศไทย เป็นพืชเขตร้อนชอบดินปนทรายและอากาศโปร่ง ไม่ชอบที่ร่ม เส้นใยของฝ้ายจะดูดซึมความชื้นได้ง่าย และเมื่อดูดความชื้นแล้วจะระเหยเป็นไอ ดังนั้นเมื่อสวมใส่เสื้อผ้าที่ทำด้วยผ้าฝ้ายจะมีความรู้สึกเย็นสบาย ไหม เส้นใยไหมได้จากตัวไหม ซึ่งส่วนใหญ่นิยมเลี้ยงกันในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ตัวไหมมีลักษณะคล้ายหนอน เมื่อแก่ตัวไปจะชักใยหุ้มตัวของมันเอง เรียกว่า รังไหม รังไหมนี้จะนำมาสาวเป็นเส้นไหม แล้วจึงนำไปฟอกด้วยการต้มด้วยด่าง และนำมากวักเพื่อให้ได้เส้นใยไหม หลังจากนั้นจึงนำมาย้อมสีและนำไปฟอกเป็นผืนผ้าตามที่ต้องการเส้นไหมมีคุณสมบัติลื่นมันและยืดหยุ่นได้ดี 2. ผ้าทอที่แบ่งตามกรรมวิธีในการทอ ซึ่งมีชื่อเรียกต่างกันออกไปตามลวดลายที่เกิดจากการทอบนผืนผ้า เช่น ผ้ามัดหมี่ ผ้าจก ผ้าขิด ผ้าแพรวา ผ้ายกดอก ผ้าพื้น ผ้าสไบ ผ้าโสร่ง ผ้านุ่ง ผ้ามัดหมี่มีกรรมวิธีการทอที่ทำให้เกิดลวดลายโดยการผูกมัดให้เกิดช่องว่าง การทอผ้ามัดหมี่แต่ละผืนต้องใช้เวลาและความประณีต กรรมวิธีต้องเรียงลำดับก่อนหลังให้ถูกต้องเพื่อทำให้เกิดลวดลายสวยงามตามต้องการ ผ้าจก การทอจกเป็นกรรมวิธีการทอและการปักผ้าไปพร้อมๆ กัน การทอลวดลายใช้วิธีการเพิ่มด้ายเส้นพุ่งพิเศษเข้าไปเป็นช่องๆ ไม่ติดต่อกันตลอดหน้ากว้างของผ้า ซึ่งจะทำได้โดยใช้ไม้หรือขนเม่นหรือนิ้วมือยกขึ้น เป็นการทอผ้าผสมการปัก ผ้าขิด เป็นการทอผ้าด้วยกรรมวิธีเขี่ยหรือสะกิดเส้นด้ายยืนขึ้น แล้วสอดเส้นพุ่งไปตามแนวเส้นยืน จังหวะการสอดเส้นด้ายพุ่งจะทำให้เกิดลวดลายรูปแบบต่างๆ ผ้าแพรวา เป็นผ้าทอมือด้วยกรรมวิธีทอให้เกิดลวดลายลักษณะผสมกันระหว่างลายขิดกับลายจก ผ้าแพรวาต้องมีหลายๆ ลายอยู่ในผืนเดียวกัน ผ้ายกดอก มีกรรมวิธีการทอให้เกิดลวดลายในการยกตะกร้อแยกด้ายเส้นยืน แต่ไม่ได้เพิ่มเส้นด้ายยืนหรือเส้นพุ่งพิเศษเข้าไปในผืนผ้า แต่ในบางครั้งจะยกดอกด้วยการเพิ่มเส้นพุ่งจำนวนสองเส้นหรือมากกว่านั้นเข้าไป ผ้าพื้น ทอโดยการใช้ไหมเส้นพุ่งและไหมยืนสีเดียวกันเท่านั้น เช่น ไหมพุ่งเป็นสีเขียว ไหมเส้นยืนเป็นสีทอง ใช้เป็นผ้านุ่งหรือในโอกาสอื่นๆ ผ้าสไบมีลักษณะคล้ายผ้าขาวม้า ใช้พาดบ่าในงานบวช งานบุญ และงานรื่นเริงต่างๆ ผ้าโสร่งเป็นผ้านุ่งสำหรับผู้ชาย ใช้นุ่งอยู่กับบ้าน หรือใช้ไปในงานพิธีต่างๆ และเป็นผ้าไหว้พ่อแม่ของเจ้าบ่าวเจ้าสาว ผ้านุ่ง ใช้นุ่งอยู่กับบ้าน ใช้ในงานพิธี ใช้เป็นผ้าไหว้ในงานแต่งงาน ได้แก่ ผ้าพื้น ความเป็นมาของผ้าทออีสาน และความสำคัญของผ้าทออีสาน วัฒนธรรมการทอผ้าของชาวอีสานได้รับอิทธิพลมาจากการอพยพเคลื่อนย้ายของกลุ่มคนที่มาจากหลายพื้นที่เข้ามาอาศัยอยู่ในภูมิภาคอีสาน ปัจจุบันแต่ละกลุ่มชนจะมีลักษณะและลวดลายกรรมวิธีการทอผ้าเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง โดยในอีสานเหนือเป็นแหล่งทอผ้าฝ้าย ได้แก่ ผ้าขิด อีสานกลางเป็นแหล่งทอผ้าไหม ได้แก่ ผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าหางกระรอก เป็นต้น ผ้าทอกับวิถีชีวิตคนในแต่ละจังหวัด มีประวัติที่มาของการผสมผสานภูมิปัญญาคนในท้องถิ่น ผ่านผืนผ้าที่มีความหลากหลายของผ้าแบ่งตามกรรมวิธีการผลิตผ้า บ้างก็เป็นแบบผ้ามัดหมี่ ผ้าขิดหรือลายขิด ผ้าจกหรือลายจก และผ้าแพรวา เป็นต้น การทอผ้าที่สำคัญของชาวอีสานคือการทอผ้าเพื่อใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มและเครื่องใช้ในครัวเรือน มีความสำคัญกับประเพณีความเชื่อในการดำรงชีวิต เป็นสิ่งที่ใช้ตั้งแต่เกิดจนตาย เช่น ผ้าผูกเปล ผ้าห่ม เสื้อผ้า ผ้าที่ใช้ในพิธีกรรมต่างๆ เช่น การทอดกฐิน การแต่งงาน งานขึ้นบ้านใหม่ ใช้ห่อคัมภีร์ใบลาน ใช้คลุมหัวนาคในงานบวช ลักษณะเด่นรูปแบบภูมิปัญญาของภาคอีสาน ได้แก่ ลวดลายบนพื้นผ้าลายภาคอีสานตามที่ได้ทอกันมาตั้งแต่สมัยดั้งเดิมในอดีตจนถึงปัจจุบัน มีลวดลายคล้ายคลึงกันในแต่ละภาค มีเทคนิคแม่ลายที่ใกล้เคียงกัน เกิดเทคนิคหลักดั้งเดิม ได้แก่ ขิดและมัดหมี่ ยามว่างจากงานในนา ผู้หญิงทอผ้า ผู้ชายจักสาน เป็นคำกล่าวสะท้อนให้เห็นการดำรงชีวิตและสังคมของชาวอีสาน ดังนั้นการทอผ้าจึงเป็นสิ่งสำคัญของผู้หญิง ผ้าที่ทอจะใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มได้แก่ เสื้อ ซิ่น โส่ง สโรง ผ้าขาวม้า ผ้าคลุมไหล่ เครื่องนอน หมอน มุ้ง ผ้าห่ม เป็นต้น อุปกรณ์หรือเครื่องมือสำคัญในการทอก็คือเครื่องทอ ซึ่งคนไทยพื้นบ้านในภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคอีสานเรียกกันว่ากี่หรือหูก ภาคใต้เรียกว่าเก อุปกรณ์ที่ทำให้เกิดลวดลาย 1. อุปกรณ์สำหรับผ้าจกประกอบด้วย ขนเม่น ไม้หลาบสำหรับเก็บลวดลายและจัดแยกเส้นด้ายยืนขณะทอ 2. อุปกรณ์สำหรับผ้าขิด ไม้หลาบใช้จัดแยกด้ายยืนขณะทอ ไม้สอดใช้เก็บลายขิด 3. อุปกรณ์สำหรับผ้ามัดหมี่ คือ โฮงมัดหมี่ ใช้เตรียมด้ายพุ่งเพื่อมัดและแกะเชือกมัด มุมมองทัศนคติส่วนตัวเกี่ยวกับการพัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาและนวัตกรรมผ้าทออีสาน ภูมิปัญญาและนวัตกรรมผ้าทออีสานนั้น เป็นสิ่งสำคัญเพราะเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่ทำมาเนิ่นนาน ผ้าทอยังสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชน ทำเป็นสินค้าโอท็อป หรือทำเป็นแหล่งเรียนรู้การทำผ้าทอให้กับผู้คนได้เข้ามาเยี่ยมชมและเรียนรู้ในการทำผ้าทอ ผ้าทอนั้นเป็นเอกลักษณ์มีลวดลายที่สวยใส่ได้ตามงานพิธีต่างๆ เช่น งานแต่ง งานบวช งานขึ้นบ้านใหม่ งานบุญ ปัจจุบันยังสามารถดีไซน์เป็นชุด เดินแบบแฟชั่น ลวดลายต่างๆ หรือการทำกระเป๋า เป็นต้น ผ้าทอเป็นผ้าที่มีลวดลายหลากหลาย สามารถพัฒนาสู่แบรนด์แฟชั่น เพื่อเพิ่มมูลค่าผ้าทอได้อีกด้วย สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ